เชทำโคนดูดแล้วเนี่ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเชเชฟครับ
พูดดังๆครับ
วันนี้เราจะมารีวิว รถอะไรเนี่ย
มีหลายอย่างเลย
นี่ใช่มีรถหม้อปูนแล้วก็รถขนม้าและคัน
ครับ
แล้วก็รถดำรถถังขยะแล้วก็รถน้ำมันแล้วก็รถตัก แล้วก็ รถเครนแล้วก็รถยก ค่ะ
น้องฝากอันนี้
ฝากเหรอ โอ้ยกล้องของไกล
เชแกะให้ดูเลยครับ
แล้วแป๊บหนึ่งแม่ เอากล้องเอา กลับด้านละ เอา นี่ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ โอ้ยขาด นี่ก็ โอ้ยนี่ รถขนหมามันเปิดได้ไหมเนี่ย มันเปิดไม่ได้
ไหนหมุนให้ดูด้วยครับยกให้ดูด้วยลูก ครับเอาวางไว้เลยครับ
ไม่ได้ เทปูน เทปูน
รถโม่ปูนลูก
เทแล้วมาปูน
หมุนให้ดูเลยครับ ช้าๆลูกช้าๆครับหมุนไป วิ่งให้ดูสิ ไม่วิ่งให้ดูเหรอ
เอาวิ่งค่ะ
เอาเละแกะให้หมดก่อนก็ได้
ใช่ โอ้นี่รถยก โอ้รถอะไรเนี่ย รถอะไรเนี่ยแม่รถเครนเหรอ
เครน ครับ
เชชอบเรียกว่ารถยก โอ้ โอ้ ไอ โอ้
วิ่งไปแล้ว เดี๋ยวค่อยวิ่งก็ได้ลูก
นี่ โอ้รถเคน รถเคน
รถเครนคนละแบบ
หมุนได้นะคะ ได้ เคน รถเคน โอ้รถเคนยืดได้ไหมยืดได้ไหมอียะยืดได้ ยืดได้อะแม่มันยืดได้ ยืดลงได้ด้วย โอ้ย โอ้ยโอ้ยยืดถอยหลังได้ด้วยโอ้โหสูงมากเคนโอ้ถึงนี่ได้ด้วยอ่ะ
ครับ
นี่ไงคอยยกรถ คอยลากรถ
อืม
โค มันของจริงเลย ตืด โอ้เกือบถึง แกะอันนี้กันเลยนะคะ เชฟมาเล่น โอ้ย นี่เอาออกมาให้หมดก่อนเลยไหมเนี่ย โอ้ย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  โอ้ย นี่จ้ะ เอาออกมาให้หมดก่อนเลย แล้วก็รดน้ำมัน เวท หมด ไม่มีขยะ อยากอยู่ข้างหน้าชายทะเลนี่
เดี๋ยวเข้าไปทิ้งลูก
ค่ะ จริงๆรถดำยกเทได้ไหมโอ้ไม่ได้
หมุนให้ดูก่อนครับ
ไปกันเลย แต่รถถังขยะอะ โอ้โอ้โอ้เปิดได้เปิดได้
ยกก็ได้ลูกยกขึ้น ยกขึ้นมองไม่เห็น
โอ้เปิดได้ เทปเปิดได้ เปิดได้เอาดินใส่ในนี้ได้
หมุนให้ดูด้วย
รถถังขยะ รถโหครับ
เดินผ่านกล้องทำไมล่ะลูก เดี๋ยวก่อน
ไม่ให้พี่เชคืนก่อนอันนี้พี่เชยังไม่ได้
อ้าว
เอาอีกคันนึงนะคันนึงก่อนก็ได้ลูก
ถ่าย ให้พี่เชถ่ายก่อน
รถอะไรเนี่ยรถน้ำมัน
เดี๋ยวเรามาใส่ตรงนี้
ทำอะไรไม่ได้
ช้าๆลูกช้าๆ
นี่เราทำการชอบ นี้
อ่ะ นี่ตารถตักค่ะ รถตักยืดได้ไหมโอ้ยไม่ได้รถเคนยืดได้นี่ค่ะ ได้ ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนักจัง นี่ นี่รถตัก รถตักดิน ดูก่อนว่ามันตักได้ไหม นี่จ้ะตักได้ นี่ไปเลย เรามาเล่นกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าแต่ละคันเล่นยังไง ที่จะทำทางลงหลุมด้วยนะ ลงน้ำก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีหลุมด้วย ลงหลุมเลย ลงหลุมก็ติดลมเลยไอ้ ไอ้ไอ้ ติดลมละ ติดลม ติดลมอะไรง่ายจัง โอ้ไม่มีทางขึ้นนี่เอง เลยติด เอ้ยต้องเอารถเคนมาด้วย ตีตีตี เกาะไม่ได้ เกาะได้แล้ว เกาะเกาะเกาะเย่ได้แล้ว ติชได้แล้วไปแล้ว รถดำ อาจจะทำทางขึ้นด้วยเชลืมไปต้องทำทางขึ้นด้วย อ่ะ ไปแล้ว ทางขึ้น ไปใช้ทะเลกัน โอ้โหหมุนได้ล้อเดียวอ่ะเนี่ย หมุนได้ล้อเดียว หมุนได้ล้อเดียว มันต้องเล่นตรงมันจะกิ๊ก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 แล้วก็ปล่อยเองได้
ดึงถอยหลังใช่ไหม
ใช่ โอ้ยไฟเข้าหมดแล้ว รถดำแค่นี้แหละรถอื่นบ้าง นี่ รถเทปูน
เล่นแถวๆนี้ก็ได้ลูกใกล้ๆรถคันอื่น
ตีเทปูนเดี๋ยวทำหลุมก่อน คอยดูนะแม่ นี่มาถ่ายตรงปูนว่ะคอยดูมันจะเต็มเอง อ้าวมันไม่เต็มละตกมันต้องตรงน้ำถึงมันจะเต็ม ติชเต็มแล้ว นี่เต็มแล้ว ตี ไปกันได้ เสร็จ อันนี้ มันหมุนได้ตักให้รถดำดีกว่า
นู่นตักให้รถคันนู้นก็ได้หนู
คันนี้
ครับ
ตักให้รถดำด้วยดิ
ก็นั่นก็รถดำเหมือนกัน
ใช่คันนู้นก็ด้วย อันนี้รถขนม้า
เชออกมาลูกเงาเชมันบัง เอามาตรงนี้เงาบังเออให้บังเงา
น้ำ อ้าวปู ใครจับมาเนี่ยพ่อเหรอ อ้าว ใครจับปูมาเนี่ย
ปูตัวเล็กเอายกมาให้ดูซิยังไม่ตายดิ ลองมันหนีบมือนะลูก เอาแบใส่มือถึงจะเห็น ปูตัวเล็ก
ไอ้มันจะหนีบแล้ว
กลัวเลย
ใช่แล้ว
ยังไม่ตายเลย
ใช่แล้ว
ไม่เห็นดิ้นเลย อ่ะ ต่อครับ
โอ้ยโอ้ย ทำรู้ให้ปูเข้าไหม
นั่นมันดิ้นแล้วมันดิ้นแล้ว อย่าไปใกล้มันถ้าใกล้มันมันจะไม่ดิ้น
แค่นี้พอ นี่มันเปิดได้อยู่ดิแม่
ครับ
นี่ ตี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  ที่จริงเชจะให้เปิดข้างบน แต่อันนี้มันเปิดข้างล่าง จะถอดออกเลย ที่ต้องไฟแต่ข้างบน นี่
เอาพอแล้วทีนี้เอารถไปล้างที่ทะเลป่ะ
ใช่เอารถไปล้างที่ทะเล
ป่ะยกมาหมดเลยลูกป่ะ
เฮ้ย
เชฟครับ ช่วยขนรถไปล้างหน่อยเร็ว
เชฟช่วยขนรถไปล้างที่ทะเลหน่อย รถยกช่วยได้ รถแข่งครับรถแข่งรถแข่งครับ รถแข่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เราถึงชายทะเลแล้ว ถึงแล้ว ต้องไปจนกว่าจะจม และตรงนี้แหละ ล้าง อันนี้ได้ทำการล้างเรียบร้อยแล้ว ล้างล้าง
นี่สองคันสามคัน
ล้างล้าง
ไปเอามาล้างอีกแล้วเอากับพ่อมาล้างอีกแล้ว
เฮ้ยให้เชฟเชฟเชฟ ทำไมพ่อต้องโยนอ่ะ
กวาด ต้อง
อุกกาบาตตกอุกกาบาตตก อุกกาบาตตกอุกกาบาตตกอุกกาบาตตก อุกกาบาตตกอุกกาบาตตก อุกกาบาตตก คลื่นยักษ์ อ้าวอุกกาบาตตกโอ้ย